ถ้ามัวรอให้รู้เรื่องที่ไม่จำเป็นเสียก่อนก็ตายเปล่า มาลุงกยะบุตร ตถาคตไม่ได้พูดกับท่านว่า ท่านจงมาประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักเรา เราจะพยากรณ์แก้ความเห็น10ประการแก่ท่าน และทั้งท่านก็ไม่ได้พูดไว้กับเราว่า ข้าพระองค์จะประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจะพยากรณ์แก้ทิฏฐิความเห็น10ประการแก่ข้าพระองค์ เมื่อเป็นเช่นนี้ ใครเล่าโมฆบุรุษที่จะบอกคืนพรหมจรรย์แก่ใคร มาลุงกยะบุตร ถึงใครกล่าวว่า เราจะยังไม่ประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า จนกว่าพระองค์จะแก้ปัญหาทิฏฐิ10แก่เราเสียก่อนก็ตาม ตถาคตก็ไม่พยากรณ์ปัญหาทิฏฐิ10นั้นอยู่นั่นเอง และเขาก็ตายเปล่าโดยแท้ มาลุงกยะบุตร เปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่ง ถูกลูกศรอันกำซาบด้วยยาพิษอย่างแรงกล้า มิตรอมาตย์ ยาสาโลหิต จัดการเรียกแพทย์ผ่าตัดผู้ชำนาญ บุรุษนั้นกล่าวเสียอย่างนี้ว่า เรายังไม่รู้จักตัวบุรุษผู้ยิงเราว่าเป็นกษัตริย์ พราหมณ์ เวท สูตร ชื่อไร โคดไหน เป็นต้น ธนูที่ใช้ยิงนั้นเป็นชนิดหน้าไม้ หรือเก่าทัน เป็นต้น เสียก่อนแล้ว เรายังไม่ต้องการจะถอนลูกศรอยู่เพียงนั้น มาลุงกยะบุตร เขาไม่อาจรู้ข้อความที่เขาอยากรู้นั้นได้เลย ต้องตายเป็นแท้ อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลผู้กล่าวว่า เราจักยังไม่ประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า จนกว่าพระองค์จะแก้ปัญหาทิฏฐิ10แก่เราเสียก่อน และตถาคตก็ไม่พยากรณ์ปัญหานั้นแก่เขา เขาก็ตายเปล่าโดยแท้ มาลุงกยะบุตร ท่านจงซึมซาบสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ไว้ โดยความเป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ ซึมซาบสิ่งที่เราพยากรณ์ไว้ โดยความเป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ อะไรเล่าที่เราไม่พยากรณ์ คือความเห็น10ประการว่า โลกเที่ยง ละถึง เป็นต้น เป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ มาลุงกยะบุตร อะไรเล่าที่เราพยากรณ์ คือสัจจะว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้ นี้เป็นสิ่งที่เราพยากรณ์ เหตุใดเราจึงพยากรณ์เล่า เพราะสิ่งสิ่งนี้ย่อมประกอบด้วยประโยชน์ เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ ความคลายกำหนัด ความดับ ความระงับ ความรู้ยิ่ง ความรู้พร้อม และนิพพาน